ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนผ่านจากเดือนพฤษภาคม เข้าสู่เดือนมิถุนายน ปี 2568 นี้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณค่ะ ที่กำลังทำมุมสัมพันธ์กับดาวพระเสาร์และดาวพระราหูส่งผลทำให้จิตใจของชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีความเครียด มีความรู้สึกวิตกกังวลนะคะ และอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีอารมณ์ที่หุนหันพลันแล่น เผลอคิดเผลอตัดสินใจอะไรแบบกระทันหัน โดยที่คุณยังไม่ได้พิจารณาให้รอบคอบค่ะดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สมัยก็อยากจะมาบอกมาเตือนชาวลัคนาราศีธนูค่ะว่า 3 เรื่องสำคัญที่ชาวลัคนาราศีธนู ควรจะพึงระมัดระวังให้มากในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนเปลี่ยนผ่านจากเดือนพฤษภาคม เข้าสู่เดือนมิถุนายนนั้นมีอะไรบ้างค่ะ เรื่องแรกที่ชาวลัคนาราศีธนูต้องพึงระมัดระวังนะคะ นั่นก็คือความคาดหวังที่สูงเกินจริงของตัวคุณเองค่ะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจ รู้สึกเฟลเมื่อบางสิ่งบางอย่าง ไม่เป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้นะคะ หรืออะไรก็ตามที่คุณวางแผนไว้อย่างดิบดี มันมีอะไรมาขัดจังหวะทำให้ผิดแผนอย่างกระทันหัน ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้น มีความวิตกกังวล มีความเครียดหรือต้องเจอกับปัญหาแบบกระทันหันค่ะในช่วงนี้ดาวพระพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู ถูกบดบังด้วยอิทธิพลของดาวพระราหูทำให้เกิดภาพลวงตาทำให้มีความหวังทำให้มีกิเลสความต้องการทำให้บริบทหลายสิ่งหลายอย่างมันดูเหมือนว่าจะดี แต่สุดท้ายมันอาจจะไม่ดีตามที่คุณคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูจะต้องระมัดระวังนะความฝันความหวังอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเป็นเพียงความฝันความหวังก็ขอให้แยกออกจากความเป็นจริงนะคะ อย่าเอามันมาปนกันจนเกินไป อย่าเอามันมารวมกันจนเกินไป เพราะมันอาจจะทำให้ชาวธนูนั้นคาดหวังเกินจริง และเมื่อมันไม่เป็นไปตามนั้น คุณจะเฟลกับตัวเอง คุณจะรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณอาจจะโทษตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้ามีคนเอาอะไรที่มันเวอร์วังนะคะ อย่างเช่นเปอร์เซ็นต์กำไรผลตอบแทนอะไรที่มันเกินจริงมาเสนอคุณมาชักชวนมาแนะนำคุณ แล้วคุณก็คิดว่าโอ้โหเราจะต้องได้ตามนั้นแน่เลย ตามที่เขาพูดมาแน่เลย เขาเสนอมา 20% แต่พอคุณลงทุนไปจริงๆ หรือคุณร่วมกับเขาไปจริงๆ คุณอาจจะได้มา 8% อย่างเงี้ยค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรที่มันเกินจริง อย่าเพิ่งไปหลงเชื่ออะไรที่มันดูโอเวอร์จนเกินไปนะคะ รวมไปถึงการรับปากของใครบางคนที่เขามารับปากกับคุณ เขาให้คำมั่นสัญญากับคุณ อันนี้ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเหมือนกัน นะคะก็ควรที่จะเผื่อใจไว้หน่อยวางแผนสำรองไว้หน่อยว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เขารับปากคุณจะมีวิธีจัดการคุณจะมีวิธีรับมืออย่างไรนะคะชาวลัคนาราศีธนูบางคนมีความหวังที่อยากจะทำธุรกิจอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายบ้านอยากจะย้ายออฟฟิศอยากจะย้ายร้านคุณคิดว่าย้ายร้านไปทำเลใหม่แล้วมันจะต้องดีขึ้นอย่าเพิ่งไปวาดฝันแบบนั้นคุณคิดว่าเปลี่ยนงานไปทำงานที่ใหม่แล้วมันจะต้องดีขึ้นได้เงินเดือนเยอะขึ้นเพื่อนร่วมงานจะต้องดีขึ้นแน่ๆเลยอย่าเพิ่งไปการันตีแบบนั้นคุณอาจจะย้ายไปจริงค่ะแต่ที่ใหม่ก็อาจจะไม่ได้ดีกว่าที่เก่าอยากจะให้คุณมองโลกตามความเป็นจริงอย่าไปคาดหวังอย่าไปคิดอะไรที่มันสูงเกินจริงมันจะทำให้คุณเสียใจได้นี่ก็คือสิ่งที่สมัยอยากจะบอกอยากจะเตือนกับชาวลัคนาราศีธนูเป็นประการแรกนะคะ ลำดับต่อมาค่ะประการที่2นะคะสิ่งที่สมัยอยากจะบอกอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีธนูพยายามระมัดระวังอย่าให้มันเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมปี 2568 นี้นะคะนั่นก็คือการปะทะทางคำพูดวาจาและความคิดนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์มีทัศนคติหรือความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกับใครบางคนในช่วงนี้ต้องใช้เหตุและผลให้มากอย่าใช้อารมณ์นะคะเพราะมันจะนำพาไปสู่การปะทะนำพาไปสู่คดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลการฟ้องร้องเรื่องราวเล็กๆมันมีโอกาสบานปลายได้นะคะดาวพระพุธนั้นเป็นดาวที่ควบคุมในเรื่องของคำพูดการสื่อสารการเจรจาและดาวพระพุธในปัจจุบันนี้เนี่ยทำมุมกันกับดาวพระเสาร์อาจจะส่งผลทำให้คำพูดของชาวลัคนาราศีธนูนั้นตรงเกินไปหรือคุณอาจจะพูดโดยที่คุณไม่ทันได้คิดส่งผลทำให้ผู้ฟังเขารู้สึกไม่ดีคำพูดของคุณอาจจะกระแทกใจใครบางคนส่งผลทำให้เกิดความขัดแย้งโดยที่คุณไม่ตั้งใจหรือคนอื่นเข้าใจคุณผิดได้ง่ายหรือบางทีเวลาที่คุณพูดไปสื่อสารไปเนี่ยมันอาจจะห้วนมันอาจจะสั้นจนเกินไปจนทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบคำพูดบางคำอาจจะทำให้มีปัญหากับเจ้านายมีปัญหากับลูกค้ามีปัญหากับญาติผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องการพูดการสื่อสารทุกรูปแบบเลยนะจะต้องใส่ใจให้มากไม่ว่าจะเป็นการพูดโดยเจอต่อหน้าการพูดทางโทรศัพท์การพิมพ์ข้อความหากันนะหรือการส่งอีเมลหากันหรือการโพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ต้องรู้จักเรียบเรียงคำพูดให้ดียิ่งถ้าเป็นการพิมพ์ด้วยแล้วนะคะไม่ได้มีน้ำเสียงแทรกอยู่ในนั้นไม่ได้มีอารมณ์แทรกอยู่ในนั้นต้องรู้จักเรียบเรียงสิ่งที่คุณจะพิมพ์ให้ดีนะบางทีพิมพ์สั้นพิมพ์ห้วนจนเกินไปผู้ที่ได้รับสารผู้ที่ได้เห็นข้อความนั้นเขาอาจจะรู้สึกไม่ชอบใจก็ได้นะคะชาวลัคนาราศีธนูหลีกเลี่ยงการพูดตรงจนเกินไปนะมันอาจจะทำให้ผู้อื่นไม่เข้าใจไม่พอใจได้รวมไปถึงการโต้แย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเราโต้แย้งโดยใช้เหตุและผลอันนี้ได้แต่ถ้าเราโต้แย้งโดยเอาแต่ใจตัวเองใช้อารมณ์หรือแสดงความก้าวร้าวบางอย่างมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องบานปลายได้ การคอมเมนต์บนสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะก็ต้องดูให้ดีอย่าไปหมิ่นประมาทใครอย่าไปทำให้เรื่องราวมันลุกลามใหญ่โตค่ะอาจจะมีบางคนที่เขาไม่พอใจในสิ่งที่คุณพูดหรือบางคนอาจจะมาพูดทำให้คุณไม่พอใจก็ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้อย่าพยายามสร้างศัตรูและอย่าพยายามทำให้เรื่องราวมันบานปลายจะดีที่สุดนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูถ้ามีเวลานะอยากจะให้คุณหมั่นทำสมาธิหมั่นสวดมนต์นะคะตักบาตรในตอนเช้าก็จะช่วยทำให้จิตใจของคุณสงบลงได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ประการที่3นะคะสิ่งที่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีธนูนะคะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมปี 2568 สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเลยคือเรื่องของรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยมากขึ้นหรือมีรายจ่ายที่มันไม่ได้อยู่ในแพลนไม่ได้อยู่ในแผนการของคุณเลยนะคะในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมปี 2568 ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของเงินทองความรักความสุขนะคะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกดาวมฤตยูส่งผลดังนั้นมันอาจจะทำให้เกิดสถานการณ์การเงินรั่วไหลได้หรือมีการใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นใช้เงินไปกับสิ่งของที่มันไม่เกิดประโยชน์นะคะอย่างเช่นคุณอาจจะใช้จ่ายไปกับอารมณ์ของตัวเองอย่างเช่นอารมณ์ดีอารมณ์เสียคุณก็ไปกินไปช็อปไปดื่มไปเที่ยวใช้เงินไปกับการสังสรรค์ปาร์ตี้ไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์อันใดช้อปปิ้งออนไลน์มาก็ได้ของไม่ตรงปกได้ของไม่ถูกใจหรือสมัครใช้บริการอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็นจนทำให้คุณเสียเงินโดยใช้เหตุประมาณนี้นะคะชาวลัคนาราศีธนูก็ต้องดูให้ดีนะควบคุมการใช้จ่ายเงินของตัวเองด้วยนะบางคนก็อาจจะเจอกับของเสียของพังนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างจากที่มันเคยใช้งานได้ตามปกติอ้าวอยู่ๆมันก็พังชำรุดเสียหายไม่ว่าจะเป็นแอร์นะทีวีเครื่องซักผ้าพัดลมก็ว่ากันไปนะคะมีเกณฑ์ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูต้องเสียเงินโดยใช่เหตุนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่มีเวลานะอยากจะให้คุณทำบุญเกี่ยวกับทุนการศึกษาบริจาคเงินให้กับนักเรียนหรือเด็กที่ด้อยโอกาสให้กับโรงเรียนที่ยากไร้หรือขาดทุนทรัพย์แบบนี้เป็นต้นค่ะและชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ